ในปัจจุบัน โซเชียลเน็ตเวิร์กได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีการติดต่อสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์มากขึ้น เพราะว่ามีความสะดวกและรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นที่นิยมในการหาเพื่อนออนไลน์ไว้คุยแก้เหงา แต่เราจะทราบได้อย่างไรว่า คนแปลกหน้าที่เข้ามานั้น จะมีจุดประสงค์ร้ายดีหรือไม่ วันนี้เราจึงได้ทำการสำรวจความคิดเห็นว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในการหาเพื่อนบนโลกออนไลน์
พี่เคยคุยกับคนแปลกหน้าหรือคนไม่รู้จักในโลกออนไลน์ไหมคะ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยครับ เคยครับ
เคยค่ะ
ก็เคยครับ
แล้วเคยมีนัดเจอแบบว่านัดออกมาเจอกันหรือเปล่าไหมคะ
ไม่สนิทขนาดนั้นฮะ
ไม่เคยค่ะ
โอ้ไม่ไม่ค่อยได้ถึงกับแอบนะนะครับ แค่คุยคุยกันนะครับ
อ๋อ ก็มีบ้างนะก็บ่อยเหมือนกัน
ก็มีบ้างครับ มีบ้าง บางครั้ง
ก็มีอยู่ฮะ
พี่คิดว่าการคุยในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ คือมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างคะ
อ๋อ ข้อดีก็คือเหมือนว่าเรามีการแลกเปลี่ยนความคิดกับทางโลกออนไลน์และทางโซเชียลนะคะแต่ส่วนข้อเสียเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคน feedback ที่กลับมาหรือคนที่เราคุยด้วยน่ะเขามีเจตนายังไงดีหรือไม่ดีกลับมาค่ะ
ก็มันอยู่ที่คนใช้นะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราได้เพื่อนที่ดีหรือว่าได้มิตรที่ดีในโลกออนไลน์ แล้วก็จะเหมือนได้เพื่อนที่ดีอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน แต่ว่าถ้าเราใช้ทางที่ผิดหาเพื่อนในทางที่ผิดๆก็จะเป็นข้อเสียต่อเราเหมือนกันครับ
ก็ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ย ผมจะคุยกับคนที่แบบมีรสนิยมเหมือนกัน หรืออะไรที่แบบชอบๆเหมือนกันอย่างพวกแบบเวลาเราเข้าไปในเพจเงี้ย คนที่กดไลค์เพจนั้นก็แสดงว่าเออต้องชอบอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมเราก็สามารถมีเรื่องที่จะคุยเหมือนกันได้ แต่ข้อเสีย ก็บางทีก็มีคอมเมนต์ก็ด่าๆทะเลาะกันไปก็นิดหน่อยนะครับ
จากการสำรวจจะเห็นได้ว่าการหาเพื่อนคุยบนโลกออนไลน์นั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปฏิบัติตัวไปในทางทิศไหน บางคนก็ได้มีการนัดพบปะเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หรือบางคนก็ไม่มีการนัดพบปะเจอกันเลย
ค่ะในความคิดเห็นของพี่อะค่ะ เด็กๆที่เขาคุยกันในโลกออนไลน์ค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คิดว่าถ้าเขาคุยกันลักษณะแบบเหมือนเพื่อนคุยกันแสดงความคิดเห็นหรือแบบอะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ
แล้วด้านแบบชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออันนี้คิดว่าผู้ปกครองน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าดูแลอย่างเข้มงวดมากกว่าค่ะ
ดีไหมก็ดีแต่บางทีก็มากเกินไปนะ ตอนนี้กำลังจะประสบปัญหาเกี่ยวกับลูกอะไรเงี้ยถ้าลูกไม่รู้จักแบ่งเวลา
เจอกันคุยกันเป็นเพื่อนโอเค
ค่ะ แล้วในทางแบบชู้สาวอะไรเงี้ย
เอานั่นเป็นพฤติกรรมส่วนตัวละ
ค่ะที่คุยกันนะคะ แล้วก็หากน้องเขาแบบว่ามาเจอกันเองอะไรเงี้ยค่ะ
อา คือส่วนตัวนะคะคิดว่าถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองเนี่ยดูแล้วก็ให้คำแนะนำอะคิดว่าน่าจะน่าจะปลอดภัยมากกว่า ค่ะ
ก็เป็นผู้ปกครองควรจะสอดส่องมั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันในโซเชียลแล้วมานัดเจอกันนะ
อ๋อจริงๆอันนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเป็นน้องผู้หญิงก็อยากให้ระวังนิดนึงนะครับจริงๆการการคุยกันในโซเชียลอ่ะแล้วมาเจอกันอ่ะพี่ว่ามันก็ถ้าเกิดสมัยนี้แล้วอ่ะพี่ว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเราก็ต้องรู้ตัวเองว่า เรา เราคุยกับเขาเรามานัดเจอเขาเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ผู้หญิงก็ต้องระวังตัวเองเพราะว่าสมัยนี้มันก็เชื่อใจใครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเรานะครับ ความผิดไม่ได้อยู่ที่แอปพลิเคชันครับ มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ
ปัจจุบันต้องยอมรับว่าการพบปะพูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนั้น เป็นที่นิยมมากขึ้นทุกวัน เพราะว่ามีความสะดวกรวดเร็วในการสื่อสารและง่ายต่อการทำธุรกิจ แต่ในขณะเดียวกันสื่อแชทออนไลน์ต่างๆ ก็เหมือนกับดาบสองคม ที่มีภัยอันตรายมากขึ้นตามกระแสสังคมบนโลกออนไลน์ อย่างเช่นที่มีข่าวให้เราเห็นกันอยู่ทุกๆวัน ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาในการพูดคุยและไตร่ตรองกับบุคคลแปลกหน้าผ่านทางโซเชียลมีเดีย ว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใด เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต